ไม่ได้ทำเมนูอะไรครับ กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว มื้อเช้าที่คุณคู่ควร ขอบคุณน้องแมวเหมียวด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดี 3,800 ท่านอยู่กับผมป๊ายปายโอริโอ หัวมันมัน โอ้ย เดี๋ยวเคลียร์ทรงผมก่อน มาดูของที่เราภูมิใจนำเสนอกันดีกว่าครับ เจอกันตะวันแดงมุกดาหารนะ ใครไปตะวันแดงมุกดาหาร เตรียมตัวให้พร้อม อุ้ยน่ารักจัง ธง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 โอเค เทพเจ้าออนเดอะลาด เราจะโยน เราจะโยน โนผ้ากันเปื้อนนะทุกคน สำหรับเสื้อหน้ากอง เดี๋ยวเราจะทำมาขายนะครับ ในนาม CNP Entertainment โคตรเท่ รอติดตามได้เลยจ้า โยนให้ด้านหลังยังไง เธอต้องไปนั่งด้านหน้าสิ อาบน้ำยัง ยังไม่ทันได้อาบครับ รอชมรายการแฉพรุ่งนี้ได้ครับผมฝากด้วยนะ เพิ่งตื่นครับ มันไม่ใช่ผ้าคลุมโต๊ะ มันคือธง เจอกันมุกดาหาร ใครจะไปมุกดาหารบ้าง วันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้พบเจอกันแน่นอนกับป๊ายปายโอริโอ และพี่ๆวง On the Lost เป็นความสดใสของวัย 20 เป็นความสุขดิบของคนจะเป็นรุ่นใหม่ 90 เจอกัน วันที่ 9 อยู่ที่เชียงคาน วันที่ 10 อยู่ที่ตะวันแดงมุกดาหาร 11 อยู่ที่ระยอง เฟนเฟสระยองจากเฮียสุทินครับ หัวเริ่มไม่เป็นทรงละ ไม่สระผม 1 วันเต็ม และวันที่ 8 พบกันแน่นอนที่รายการแฉ เป็นรายการสดนะครับผม ใบ้หวยหน่อยจะได้มีเงินไปคอน ไม่ถูกหวย ผมไม่ถูกหวย เพลงใหม่ใกล้ปล่อยหรือยัง ตอนนี้มีหนึ่งเพลงในสต็อกแล้วเรียบร้อยแล้วครับ แต่อีกหนึ่งเพลงกำลังทำ รอจังหวะ สักแป๊บ อ๋อ เสื้อคอลเลกชันใหม่เหรอ เสื้อพอดีเขาเอามาฝากไว้ให้เราแล้ว ทั้งหมด3สี เสื้อแดง สวยดีอะเนื้อผ้าก็นิ่มดีอะ แต่เสื้อเดี๋ยวปล่อยวันไหน เดี๋ยวบอก เดี๋ยวจะต้องไปใส่ดูก่อน เสื้อสีของเราครับ อันนี้สีเขียว สีเขียวแบบมินิมอล มินิมอล อันนี้สีส้ม สวยอะ ข้างหลังเป็น CNP เนื้อผ้าดีว่ะ อันนี้เป็นเสื้อคอลเลกชันเสื้อเชิ้ตของ CNP ครับ สีสวย ดูเป็นสีแบบสดใสสดใสไว้ใส่เวลาไปทำงานออฟฟิศทำงานอยู่ที่พนักงานบริการ คอลเลกชันสงกรานต์มีทุกคอลเลกชันเลยครับ แต่ตรุษจีนไม่ทัน เพราะว่าตรุษจีนทำมาแล้ว แบบมันไม่โอเค เราก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนแบบ แล้วมันก็ไม่ทันตรุษจีน เดี๋ยวเอาผักออกไปก่อน ดูแขนเสื้อตรงกระดุมเหรอ มันจะเป็นแบบ มันเป็นกระดุมปลอม เราไม่อยากให้เธอใส่แบบเซ็กซี่ แต่มันจะเป็นผ้าสองชั้นแบบนี้ มันเป็นกระดุมปลอม กระดุมมันน่าจะเปิดถึงสุดแค่นี้ครับ ทีแรกเขาจะตัดออกหมดนี่เลยแปลว่า ตัดออกไม่ได้หรอก มันจะเห็นแขน มันจะเห็นแขนของทุกคนเยอะเกินไป แล้วก็บอกว่าไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัดหรอก แต่สีสวย สีเขียวก็สวย เราชอบสีเขียว ส่วนตัวชอบสีเขียว สีเขียว กระดุมก็จะเป็นสีเขียว เป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็นลายปักอย่างดี สองสี สามสี แล้วก็อีกสีนึงสีส้มครับ ต้องอาบน้ำก่อนถึงจะใส่ได้ ดีแล้วแขนเราดำ ทำเสื้อออกกำลังกายหน่อย ถ้าเราทำเสื้อออกกำลังกายเราจะต้องได้ไปออกกำลังกายเรารู้ มีจำหน่ายกี่ตัวประมาณ สต็อกมาประมาณ200 200หรือ300เนี่ยจำไม่ได้200ผ้านิ่มดีมาเพราะมันเป็นผ้า เกรดพรีเมียมครับ ขอบคุณรถตุ๊กๆด้วยขอบคุณสวัสดีแม่อ้อยด้วย เมื่อกี้รถตุ๊กๆจากใครเนี่ยสวัสดีมากรอบสวัสดีทุกท่านนะครับไซส์คนตัวเล็กครับ มันมีไซส์ M L XL ครับ แต่ตัวนี้ เบอร์ M เบอร์ M ก็ใหญ่มากแล้ว เบอร์ L เบอร์ XL น่าจะใส่ได้ พี่คนที่ หุ่นอวบอวบ เสื้อทรงนี้ใส่คู่กับกางเกงอะไรก็โอเคครับผม ไม่ว่าจะเป็นยีนสแล็กหรือว่าเป็นกระโปรงอะไรพี่ๆใส่ไปทำงานได้เลยสบายๆมากครับ กลัวออกกำลังกายไม่ต้องทำอะไรที่มันเกี่ยวกับออกกำลังกายหรอกนะทุกคน แม่ผมพ่อชอบพี่มากสวัสดีครับ ทรงผมทรงนี้คือทรงที่ มัดจุกนอนเมื่อคืนลืมเอาออกแล้วพอปล่อยออกก็เลยเป็นแบบนี้ครับ สบายดีครับผมสบายดี มือเหม็น ขอบคุณแม่เหมียวด้วยครับมิ้งโอ้จากมิ้งนี่เองสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนเลยสวัสดี 6,700 ท่านโอ้เยอะจัง อิ่มอกอิ่มใจกินข้าวอิ่ม สบายใจนอนหลับ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงแกะเพลงใหม่ แกะเพลงหาเพลงมา เล่นในการโชว์คอนเสิร์ตของพวกเราครับ ตอนนี้ On the Last รู้สึก เครื่องฟิตมาก ชอบพื้นที่เล็กๆ ที่ยังเป็นเด็กอยู่ได้ไหม ไม่ว่านานเท่าไรจะไม่เปลี่ยนไปได้หรือเปล่า ให้ความสดใส ยังอยู่กับเรา อย่าให้ใครเขา มาแย่งไป โอ้ยไม่ได้กินกาแฟเลยวันนี้ รอแป๊บนึงทุกคน ขอเพลงอะไรครับ สระผมด้วยนะวันนี้ไม่สระผมนะไม่ชอบสระผม ปรากฏการณ์ผีเสื้อ เพลงเหรอ ผอมลงไม่ค่อยผอมเท่าไหร่นะ ตอนนี้กำลังอ้วนมากที่สุดในโลก ต้นหญ้ากับดอกไม้วันที่10เจอกัน ลืมพูดซิป ขอให้ ไปร้องเพลงเร็วๆเยอะๆ เพลงเยอะมากเลย ทรงผมไม่ดีเลย ที่คาดผมไม่รู้อยู่ไหน ขอเพลงใกล้แบบเต็มๆแบบไม่เต็มยังจำเนื้อยากเลยเธอ วันที่10เอากะละแมมาฝากได้
พอบนให้ตัวฉันสมหวังได้ไหม ให้เราทั้งได้ใจดีกับฉันเวลาที่หลงรักใครเราไม่เจ็บใจ